สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงบ่ายค่ะของมื้อวันที่14ค่ะเดือนกุมภาพันธ์นะคะปีพุทธศักราช2569นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพี่น้องมาเท่าสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยพี่น้องคะมื้อนี้ติดตามรัฐบาลไทยไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องคะติดตามรัฐบาลไทยก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่า ช่วงนี้ FC ก็มุ่งไปที่รัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวคำโค้งแอสติดตามให้เนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะแนวทางของปู่วัดป่าอุดรเป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะได้มาแล้วค่ะพี่น้องคะโค้งสุดท้ายนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่คะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ ใกล้แล้วได้รัฐบาลไทยปู่คะ
จ่อแล้วเนาะ
จ่อแล้วค่ะ14แล้วได้มื้อนี้เนาะค่ะ
รัฐบาลไทย
ค่ะ
พอลาวก็หลุดแต้มหนึ่งเนาะเมื่อคืนนี้ก็เลย
ค่ะ
ออก66เอารัฐบาลกันบัดนี้เพราะว่ามันจ่อแล้ว
ค่ะ
ปู่ก็สิเอาเลขธูปนี่ล่ะปู่จุดตั้งแต่ ก่อนพุ่นล่ะ ปู่ก็เลยว่ามันสิมา ย่านมาไทยฮะจะผู้จังนึงเพิ่นสิไปหาลอตเตอรี่ย่านบ่ทันจังซี่นะ
ค่ะ
เอาเบิ่งตัวเลขด้วยเนาะ
ค่ะปู่คะ
<coughs> มันเป็นเลขธูปเด้อ
ค่ะปู่
ขอเลขธูปเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
กูสิวงกลมให้นำ เลขธูปมันเป็นเลขธูป
ค่ะ
แอดมินบ่ได้เขียนธูปไปนำว่าธูป
อันเดียวเขียนข้างๆอันเดียวค่ะ
โอ้เลขธูป
ค่ะ
เขียนไว้เทิงผี วงกลมให้เม็ดหนึ่งเด้อ
ค่ะ
เลข9 916 916 619นี่
ค่ะ
วงกลมให้ตัววงกลมกูมักตัวนี้นะ
ค่ะ
กูมัก 619
619 ค่ะปู่ค่ะ
แต่ว่าตัวจุดใดมันตัวนี้นะ ตัวอย่างมันกลับหัวนะ
อืม
ก็โดยมากมันจะมาแต่1916นี่มันมายากอยู่
โอ้ค่ะ
แต่ว่าก็บ่แน่
ค่ะ
แต่วันครู่มันยังมาเนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่ค่ะ
16เอาก็พิจารณาเบิ่งนี่ก็ดี
เออ
เป็นแนวทางนี่ก็ดี
ค่ะปู่ค่ะ
มันจะยามเย็บที่เพิ่นหา <coughs> ลอตเตอรี่บ่ทัน
ค่ะ
จ่อมาแล้วเนาะ
ค่ะปู่ค่ะ
แต่ว่าก็รอเบิ่งความฝันผู้ประกอบนำเด้อ
ปู่บ่ทันได้ฝันติคะ
ฝันมันจำบ่ได้ไหม
ค่ะ
ช่วงนี้มันนอนดึกแล้วก็จังตื่นดึกบัดนี้ มันก็ฝันหน่อยๆคือมื้อนั้นก็ฝันเห็นไม่ออกก็เข้าอยู่
ค่ะ ค่ะ
มันฝันเห็นกันโยมนะ
ค่ะ
กูก็ตีแม่นอยู่นั่นก็เลยตีเจ้าของเป็นบ่5ก็6กัน ผู้หญิงเป็นนำผู้หญิงเป็น4แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันก็เข้าอยู่ แล้วปู่ก็มาตามตัวเก่าตัวมา55นี่515มันบ่เข้า มันเป็น 6ซ้ำเนาะ
อืม มันก็เป็น66เนาะค่ะปู่
ว่า6แต้มแต้มเดียว
ค่ะ
มันขึ้นนี่ก็เลยของเล่าก็เลยเดี๋ยวคันแม่นั่น รอวันจันทร์เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวคันวันจันทร์เดี๋ยวนั่นผู้นิมิตฝันผู้ที่โทรไปบอกเด้อ
ค่ะปู่ค่ะ
อันนี้เอาไปรัฐบาลก่อนเด้อ
ได้ค่ะปู่ค่ะ
เพราะว่ารัฐบาลบ่ทันลงจะคลิปบ่แม่นบ่ลงแต่ต่องวดพุ่นบ่แม่นบ่
ลงต่องวดแล้วคลิปหนึ่ง
ที่ลงแต่ต่องวดพุ่นแม่นบ่
แม่นค่ะลงคลิปเด็ดลงคลิปเดียว
ลงคลิปเดียวอันนี้มันจ่อแล้วหาแจผู้จังนึงเพิ่นก็ ไล่มาอยู่ว่าบ่มีรัฐบาลบ่จังซี่นะ
ค่ะ
ผู้ก็เลยว่าสิเอาเลขธูปเนี่ยจุดตั้งแต่ที่แรกคืองวดนั้นก็จุดได้จังซี่เด้บ่ตามเห็นบ่
ค่ะ
งวดนั้นมันเป็น372บ่
ค่ะ
งวดนั้นออก72อ่ะนะ
แม่นค่ะปู่ค่ะ
นั่นล่ะ อันนี้
ลืมไปเลยนั่นแหล้วค่ะ
แม่นลืมเลยแล้วผู้จังบ่นั่นบ่ลืมเลยแล้วบัดออกมาไปจังไปโอ้ของเขาอยู่ตัวจังว่าแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ล่ะอันนี้ปู่ก็เลย เอาตัวนี้ล่ะเอาตัวเลขธูปนี่ล่ะจุดได้ที่แรกนี่ล่ะ
ค่ะ
ตัวว่าเพราะว่าตัวนี้บ่ทันออกเล่าจักเทียนะจุดตัวนี้
ค่ะ
บัตรคิวธนาคารก็ออก เก่าขึ้นมาหาก็ออก ความฝันก็ออกจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ล่ะมีตัวนี้ล่ะบ่ทันออกปู่ก็เลยว่ามันสิเป็นรัฐบาลคือจัง72นั่นบ่ซั่นเด้
ค่ะ
อันนี้คือสิเป็น16คือเป็นสิเป็น19นี่ล่ะหันหัวเนาะ
ค่ะปู่
เป็นแนวทางไปมาก็จัดคัดกับพันนี่ก็ดี
ค่ะ
ว่ามันก็เข้าอยู่ของรัฐบาลก็เข้าอยู่เพื่อนบ้านก็เข้าอยู่หัวแต่จะมาหลุดเมื่อคืนนี่ล่ะ
อาทิตย์เบิ่งหนึ่งหันเข้าสองมื้อพุ่นนี้ปู่ของปู่น่ะ
นั่นล่ะหัวแต่มาบ่เข้าเมื่อคืนน่ะผิดแต้มหนึ่ง
ค่ะ
55ออก66
อืม
ผู้จังนึงยับแต้มก็อาจสิได้อยู่
ออก55วันจันทร์แล้วมาออกอีกวันศุกร์เนาะปู่เนาะค่ะ
ออก
ออก66วันจันทร์วันศุกร์
ออกคือดึงกันแต้มเดียว
ค่ะ
มาเป่ายังวะโอ้คิดว่าอยู่มันสิเป่าโอ้เลขนี่ว่าซั่นแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ยับแต้มให้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันยับขึ้นอีกแต้มนึงก็เป๊ะเลยแล้ว
ค่ะ
6655ไว้สิก็นั่นเท่านั้นแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่ค่ะ
เข้าเป๊ะเลยแล้วมันก็เลยนี่ล่ะมันก็มีเขามีหลุดก็จังผู้วานล่ะ
ค่ะ
มากระจัดกัดกระพันให้เป็นแนวทางไป
ค่ะ
ดวงมีก็สิได้ดอกเพราะว่าช่วงนี้ปู่ ขอเพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างเพิ่นก็ให้อยู่
ค่ะ
ให้เขาอยู่
ค่ะปู่
นี่ละเอาไป เม็ดเดียวไปก่อนปู่ก็มั่นใจตัวนี้ละ
ค่ะ
สองตัวก็ เป็น91บ่19ไหม19 19บ่มี
มีแต่91ค่ะ
มันจะ 91
เก้า ค่ะ
19บ่มี มันก็กลับเอาเนาะ
ค่ะปู่
นี่ปี19จะอยู่นี่ตัวนี้
แม่น
นี่กลับเอา
ค่ะ
ปู่มัก19นี่ล่ะ
โอ้ปู่มัก19จ้ะค่ะ
19 1991มาไปเอากลับเอา
ค่ะ ค่ะ
เลขว่ากลับตับแตกเพิ่นว่าล่ะ
จ้ะ
นี่เป็น91อันนี้19นี่
ค่ะ
แต่ปู่มัก19
โอ้ปู่มัก19ค่ะ
พอเลขตัวนี้ มันปู่เคยให้แต่ว่าโดยมากมันมาหานะ อันที่บอกตัวหนึงไปอีกคือสิหลายนั่นซะ
519ดิครับปู่
แม่นเลขตัวนี้ปู่เคยให้ ถือเคยให้นั่นนะ
ค่ะ
เคยให้ ได้เฮ็ดได้สร้างมานะ
ค่ะ
519นี่ แต่ว่าปู่ว่าปู่ขึ้นหกแล้วปู่ก็เลยว่าเอาน้ำหกเลขธูปมาก็มาหกนะ
อืมค่ะ
มันเขียนไว้อีกเป็นหนึ่งก็ได้ เขียนให้พี่เพิ่นเห็นนะแค่นั้นมันก็ ออกมาแล้วจังว่ามันก็สิบ่คือเนาะ
ค่ะ
เนาะ เดี๋ยวปู่ว่าน้ำปู่ขึ้นหกแล้วปู่ก็เลยว่าเอาเครื่องเลขธูปก็จุดได้หกนะ ปู่ก็เลยว่ามันสิเป็น619บ่ซั่นเด้
ค่ะ ค่ะปู่ค่ะ
แต่ว่าคันมันตัวที่ปู่เคยได้เฮ็ดได้สร้างมันเป็น519เลขตัวนี้ปู่ให้เคยถึก3ตัวตรงๆเลยเด้
อืมค่ะ ค่ะ
แอดมินเขามาเอานำผู้ใดนี่ ผู้เขาเบิ่งยอดวิวขึ้นเยอะ คลิปทีละแสนพุ่นเด้
ค่ะ
คนเขาเบิ่งผู้
ค่ะ
เพราะว่าช่วงปู่เฮ็ดปู่สร้างเพิ่นให้อีหลี
ค่ะ
บอกตัวใดไปก็เข้าตัวนั้นจังซี่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็เป็นเลขเม็ดเดียวคือแตกจังซี่มันก็ คนก็ติดตามหลายจังซี่นะ
ค่ะ
นี่ล่ะผู้ว่ามันสิมาตัวนี้ซั่นนี่คันมันมาตัวเก่าแม่นตัวนี้เด้อ
519นะคะปู่
519คันมันมาตัวเก่าก็เลยแต่จุดธูปได้มันเป็น916
ค่ะ ค่ะ
ปู่เลยว่าเอาหันหัวไว้ก็เลยเป็นนี่เป็น619นี่
ค่ะปู่
มันก็ อาจสิอยู่นี่ละเฮาก็พิจารณาเบิ่ง
จ้า
บุญมีก็สิได้ดอกบอก FC เพิ่นเอา
ค่ะปู่ค่ะ
เพิ่นว่าก็บ่หลายตัวดอก
ค่ะ
มันเลขตัวเดียวน่ะแต่ว่าหันไปหันมายับแต้มเนาะ
ค่ะ
คันบ่ยับคือมื้อคืนนี่จังซั่นล่ะก็พลาด ปู่ก็ให้55มันก็มา66นี่ล่ะเฮาก็
ค่ะ
พิจารณาเบิ่ง
จ้า
นี่เป็นแนวทางเอาผู้สิอวยพรให้เด้อ
จ้าปู่ค่ะ
ทั้ง FC มินเฮงๆปังๆมีโชคมีหมานวันที่16กัน ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีเฮ้น้ำปูหมดประเทศโลด
ค่ะ
เอาเฮงๆปังๆเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆค่ะปู่กราบนมัสการนะคะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะแนวทางรัฐบาลไทยมื้อนี้เอารัฐบาลไทยไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องคะเพราะว่า ข้ามโขงยังบ่มีพี่น้องมื้อนี้นะคะเป็นรัฐบาลไทยไปก่อนนะคะมื้ออื่น เดี๋ยวสิติดตามให้นะคะข้ามโขงเพราะว่าข้ามโขงกับรัฐบาลไทยนี่มาพ้อกันในมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะFC เพิ่นกับมุ่งไปทางอันรัฐบาลไทยก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางของปู่มื้อนี้ค่ะรัฐบาลไทยเป็นเลขธูปค่ะพี่น้องคะเลขธูปนะคะตัวที่ปู่เราจุดได้ก็คือ916นะคะพี่น้องคะ916แล้วปู่เราก็กันไว้519 619 9116 96เน้นๆ619เด้อค่ะพี่น้องคะเอาพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางช่วงบ่ายนี้ค่ะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะ ห่อนทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะขอขอบคุญขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะมื้อนี้นะคะมีเพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องแอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดได้คลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ